หนึ่งวัน NIVEA เซลทำอะไร
เริ่มเช้าวันใหม่ด้วยการดูแลตัวเองให้พร้อม
ถึงออฟฟิศแล้วค่ะ
เพิ่มพลังงาน
โกโก้แรกของวัน
วางแผนชัดเจน ใส่ใจในทุก detail ของงาน
วันนี้เราจะไป Market Visit กันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรามาเตรียมความพร้อมประชุมก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันค่ะ
เห็นคำว่าในซีโกแอคทีฟเลยนะ
คนไม่น่ารู้จักคำว่า
ไม่ไม่แล้วเขียนเป็นภาษาไทยว่ามันคืออะไร
คนไม่อ่าน เอาแค่ว่าขาวสวยเด้ง
ออกไม่ได้
โก้
ไปตรวจตลาด Market Visit ออกตลาด Connect กับลูกค้า
ทุกคนกำลังคุยกับ พี ซี บี เอ พี ซี บี เอ คืออะไร พี ซี บี เอ คือคนที่คอยจัดเรียงสินค้า แล้วก็คอยเชียร์สินค้า NIVEA เราอยู่ที่หน้าร้าน ถ้าเราอยากรู้ real time ว่า situation ของหน้าร้านจริงเป็นยังไง ก็คือต้องเข้ามาตรวจตลาด แล้วก็มา catch up กับพวกพี่ๆหน้าร้านว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไง NIVEA ขายดีขนาดไหน แล้วก็สินค้าใหม่เรามัน work หรือไม่ work ก็คือต้องมา catch up ที่หน้าร้าน
ขายดีใช่ไหม
ขายดี
ได้ตามนั้นไปละเราแยกย้ายโอเค
สวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่ค่ะเดี๋ยวเจอกัน
ที่สำคัญมันไม่ใช่แค่การทำงาน แต่คือการใช้ชีวิตในสไตล์ของเรา
ช้อปปิ้งได้แบบเด็กเชนซีตัวตัวซีตัวซี
ชนค่ะ แต่วันที่สดใส